ครั้งหนึ่งนั้นหลังเกิดกรณีผีบ้าผีบุญทั่วแผ่นดินอีสาน คนเมืองอุบลได้พาคนอีสานทั้งปวง นำโดยพระครูวิโรจน์รัตโนบล บูรณะองค์พระธาตุพนม จากเหตุการณ์การแสดงปริศนาธรรมในครั้งนั้น คนอุบล ได้รับสมญาว่าเป็นเมืองนักปราชญ์ พระครูวิโรจน์รัตโนบล กล่าวต่ออีกว่าเมืองอุบลคือเมืองคนดีกับการแสดงชุดสักการะพระธาตุพนม โดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี
ทุกท่านครับเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงสักการะพระธาตุพนมโดยโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ ฝูงข้ามีมโนนอมนบพร้อมเกิงขวัญจุลีวันธาตุจบแจบจอมเจติยเจ้า สัตตาถอดถึงเผาแทบเทียมพุทธิโคตขอบุญโปรดภายเปลืองได้เรื่องเลื่อมเป็นปองแปว ต้องสีใสจังใสแก้วรัตนังกังเหืองโหม โอบรมธาตุเจ้าอย่าสูญเศร้าดอกเสื่อมสี พุงชัยมีมาพร้อมปากคือคำเทียนทู สัพพะอุกเคียงวายเต็มตั้งบ่ตั้งดาว สัพพะทุนกังเก่าคันยูคำกลางเกิงอันจุลีนบเถิงความกีสีสมโพธิธรรมเจ้า พระ พุทโธ
นะครับสำหรับชุดการแสดงสักการะพระธาตุพนมนะครับ องค์พระธาตุพนมก็นับได้ว่าเป็นปูชนียสถานนะครับที่เป็นที่เคารพสักการะของทั้งชาวไทยแล้วก็ ชาวลาวนะครับที่มีแม่น้ำโขงนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของ พุทธศาสนิกชนนะครับ
วายนบขึ้นวางเชิงกลางเข้ากระหม่อม สูงขาคองใจจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นังพระกลางจังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโหรังคาถาตุโยขสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์หลืนควมการญาณสัมโพธิญาพระสมกีสกาพระสัพพยุตยาด้วยพุงขาจังพ้องใสเพียงพองมาห้อมใสมโนไม่น้อมขาบ วายพอได้ปืนเข้าถึงพระนิรพานพอทัพพยานพระเป็นจังหวาทัชัดทัดชัยยาไลทองให้มนสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้พานสงสารอย่าได้เพียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิงหันสันยิ่งประเสริฐผู้จริงจังยิ่งไม้ขอถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงผู้วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตยานอันคุ้มค่ามาดหมายมโนไม่จังน้อมขาบ ลง ว่า
นะครับในโอกาสนี้นะครับก็ต้อ้ง
วัดนำ
กราบขอบคุณนะครับคณะผู้อำนวยการแสดงนะครับโดยพลตรีสรชัดนะครับสุทธิสนนะครับ
ธุ
ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนะครับท่านมงคลจุลทัศน์ ตำแหน่งนายกสมาคมผู้ปกครองและครูศรีประทุมวิทยาคารและเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนะครับท่านสมยศปรีเปรมนะครับตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่าศรีประทุมวิทยาคาร และเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีท่านดร เอื้อมพรสายเสมานะครับประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาศรีประทุมวิทยาคารและท่านดรถาวรศรีสุขนะครับประธานชมรมอดีตข้าราชการครูบุคลากรศรีประทุมพิทยาคารและเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ท่านพันตำรวจโท เดชาธนพันธ์ โชคสิริวรางนะครับประธานกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนท่านชาคิดทิมหล่อนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ที่ได้ อำนวยการแสดงในครั้งนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับก็คือคณะผู้ฝึกซ้อมนะครับโดยนางสาวอังคณานาสารีนะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนางสาวปนัดดาใจดี ครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีและนางวริศราดีงามครับ นะครับ
สารต่อ กองยาว สารต่อกองยาวจากวัดสารพัดดึก แห้งหักแห้งมันห่วมงานแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมวนมวนครับพี่น้อง